ต่อมานะครับสังถังกรองเรซินหรือถังกรอง softener นะครับ ตอนแรกเนี่ย นะครับ มันจะมีน้ำยาเช็คทดสอบความกระด้างตัวนี้ผมให้ไว้นะครับ ปกติน้ำที่ผ่านกรองเนี่ย นะครับ มันจะเป็นสี สีออกน้ำเงินน้ำเงิน
บอกเขา ไอ้อ้วนๆกับไอ้ บอกที่ผู้หญิงก็ได้บอกไปโน่น
มันจะมีขีดเป็นสีแดงนะครับ ขีดสีแดง ตรงนี้ใส่พอดีขีดนะครับ เสร็จปุ๊บก็ หยดน้ำยาไปหนึ่งหยด ปกติถ้าน้ำผ่านกรองต้องเป็นสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ เนี่ยสีน้ำเงินแล้วครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินไม่ใช่สีแดง นะครับ แต่น้ำทั่วไปที่ไม่ผ่านกรองตัวเนี้ย มันจะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงม่วง นะครับ เมื่อ เมื่อเราเดินเครื่องไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าความเข้มข้นมาก ประสิทธิภาพในการกรองมันก็จะต่ำลงเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่า หินปูนหรือว่า สารละลายในน้ำเนี่ย มันมันน้อย ประสิทธิภาพประสิทธิภาพในการกรองมันก็จะใช้ระยะเวลาการกรองได้นานยิ่งขึ้นนะครับ เราถึงจะมาล้างทีหนึ่ง นะฮะวิธีการล้างก็คือเกลือนี่ครับ เกลือตัวนี้ ยี่สิบห้า กิโล นะครับ ถุงหนึ่งก็ตักมา สี่ กิโล ผสมน้ำเต็มถังเลยครับ ผสมเสร็จปุ๊บ คนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันกลายเป็นน้ำไม่นานมากครับ ไม่เกินสองนาทีนะครับ จะมีสายดูดทิ่มอยู่ข้างล่างสุดนะครับ สายดูดสีขาวนี้ นะครับ คนให้เข้ากันกลายเป็นน้ำ อะไรที่เป็นขยะตักออก แล้วก็ปิดฝานะครับ สายจุ่มให้สุด เริ่มต้นในการ backwash นะครับ หลังจากเตรียมเกลือเสร็จปุ๊บเนี่ย จะมีขั้นตอนอยู่ทั้งหมด ห้า ขั้นตอน อ่า ผมเขียนไว้ให้แล้ว นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ backwash แก๊ก ตัวนี้เป็น เป็น เป็นหัวบิดพวงมาลัยนะครับ แต่ละล็อกก็จะมีเสียงดังแก๊กทีหนึ่ง อ่า เวลาหมุนให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา นะครับ จะมีเสียงแก๊กทีหนึ่ง ตัวนี้ backwash นะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาที อ่า ผ่านไป สิบ นาที เสร็จปุ๊บ หมุนมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ดังแก๊กทีหนึ่ง น้ำ น้ำเกลือจะถูกดูดขึ้นมานะครับ ตามนี้ แล้วก็จะปล่อยทิ้งไป ผ่าน สารกรองเรซินที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ใช้เวลานานไหม หกสิบถึงเจ็ดสิบ นาที อ้าว ผมตีให้ หกสิบ นาทีแล้วกันนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เป็นการเติมน้ำ เตรียมน้ำข้อสี่ นะครับ เป็นการเติมน้ำลงในถัง เราไม่ต้องเติม เรามีก๊อกตัวนี้อยู่แล้ว ผ่านไปเลย อ่า เขาเรียกว่า fast rinse fast rinse หรือทดสอบน้ำนะครับ ไม่เกิน ห้า นาที พูดง่ายๆคือฝัดความเค็มออก เพื่อจะเริ่มใช้งานใหม่ นะครับ หลังจาก ห้า นาทีเสร็จปุ๊บก็ บิดมาตำแหน่ง service อ่าตัวนี้ตัวนี้จะใช้คำว่า service ตัวนี้จะใช้คำว่าฟิลเตอร์นะครับ ก็ความหมายเดียวกัน นะครับ ไม่มีน้ำทิ้งก็คือ อยู่ในขั้นตอนการกรองนะครับ สุดท้ายถ้าเราอยากจะทดสอบน้ำว่าน้ำที่เรากรองไปมันโอเคหรือยังนะครับ ก็ทดสอบเหมือนเดิม ก็ใช้น้ำยาตัวนี้เป็นเป็นตัวเป็นตัวทดสอบ ครับประมาณนี้ครับ